เรียกว่าเด็ด ก้อยอรัชพรสาดความแซ่บอวดหุ่นเซ็กซี่ในชุดบิกินี่ตัวจิ๋ว นับว่าเป็นคู่รักที่นับวันยิ่งทวีความหวานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสำหรับคู่ของก้อยอรัชพรและนิกกี้ณฉัตรเพราะช่วงหลังๆมักจะมีโมเมนต์ความหวานออกมาอวดแฟนๆได้ฟินจิกหมอนกันตลอดเวลา อย่างล่าสุดสาวก้อยทำเอาไอจีไฟลุกอีก หลังเจ้าตัวออกมาอวดหุ่นสุดเซ็กซี่ในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วบวกกับผิวขาวจั๊วเนียนใส แม้จะเป็นสาวร่างเล็กแต่ก็สวยเผ็ดเกินคำบรรยาย ก่อนจะพาน้องหมาสุดที่เลิฟลงสระหัดว่ายน้ำด้วยกัน พร้อมกับนิกกี้แฟนหนุ่มที่ลงมาร่วมเล่นน้ำกันอย่างหวานชื่นเรียกว่าหวานสุดๆไปเลยค่ะ งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์ให้กับความหวานของทั้งคู่กันอย่างรัวๆ แถมหนุ่มนิกกี้ยังไม่ได้ออกอาการห่วงสาวก้อยมากนะ ก็เพราะว่าเจ้าตัวเป็นคนถ่ายภาพเซตนี้ให้กับมือนั่นเองจ้า